ครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NASA and Pluto นะครับ โอเค อันนี้ก็มากับตัวละครของผมที่เพิ่งไปซื้อมาจัดๆเลยนะครับ โคโน่นั่นเองครับ แล้วก็กิจกรรมที่เพิ่งผ่านไปนะครับ หมัดงูเห่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันหรือเปล่าครับ โอเค แล้วก็กิจกรรมนะเนี่ยครับร้านโคโมโนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็เข้าไปดูกันเลย ป้ายโอเค ร้านค้าโมโคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ผมก็ได้ถ้าดื่มชามาแล้วนะครับ คูปอง Diamond Royale ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้คูปองเปลี่ยนปืนก็ได้ กล่อง skin อาวุธนะครับ ก็ได้มาสองอัน แต่ว่ายังไม่ได้ไอวอชิบะล่าเลิงล่านะครับเพราะมันต้องใช้ถึง 599 เพชรซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้เพชรของผมไปเหลือแค่2เรียบร้อยก็ใครได้ก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่ผมจะมาทำคลิปในวันนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อีก 9 ชั่วโมงหมดเวลา ผมก็เอ๊ะ กิจกรรมอะไรนะเรียบก็ไปแล้วรอบหนึ่งครับ ล็อกอินรายวันครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดก็ทำแบบนี้นะครับปุ๊บ โอเคผมจะได้ของมานะครับ ต่อไป สังเกตตรงข้างบนนะครับ ก็จะมี 35 นะครับ ที่เป็นรูปเหมือนงูเห่า ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ มีทั้งราคาพรีเมียมแล้วก็ราคาทั่วไปนะครับ รางวัลล็อกอินนะก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปรับก็อย่าลืมนะครับ ชิโน่นะครับ มีชุดระดับตำนานด้วยนะครับ ก็รอเร็วๆนี้นะครับ ชื่อของกิจกรรมนี้นะครับ ชื่อว่าศึกคอบรานะครับ ก็เราไปดูคอบราโกกันเลยครับกดเข้าไปหนึ่งรอบ กิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นการคล้ายๆกับการทอยลูกเต๋านะครับ ถ้าคุณไปได้ตรงอะไร ก็จะได้ของตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปได้ตรงที่มันเป็นเหรียญคุณก็ได้เหรียญนะครับ คือสามารถไปซื้อหรือไปแลกของได้นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็มีประมาณ 136 ลูกเต๋านะครับไปทอยกันเลย 2โอเคผมจะทอยสักประมาณ 20 รอบนะครับ 2 เรียบร้อยครับ 3 ครับ 4 ครับ 5 ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ ตอนนี้ก็8รอบเรียบร้อยนะครับ 9ครับ 10ครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้ว10รอบนะครับ ก็เหลือ10รอบนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ผมจะนับจาก11เป็น1นะครับ1ครับ อ๋อ ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณตอบถูกหรือตอบถูกต้องนะครับ คุณก็จะได้เหรียญตามนะครับ โอเค2ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ ถอยหลัง3ช่องครับ ได้บัฟด้วยนะครับ ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่10เดินหน้า3ช่องครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว20รอบนะครับ โอเค ก็ไปดูที่แลกเปลี่ยนกันเลยครับ ขาดอีก30เหรียญนะครับ ผมก็จะได้เป็นครบชุดคอบบ้าเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ถามว่าเล่นไหม เล่นสิครับ ไปต่อกันยาวๆเลยครับ อีก20รอบครับ 2ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ 10ครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 รอบนะครับ ตอนนี้เหรียญก็มีทั้งหมด 75 รอบก็ 75 นะครับ ก็ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ โอเค ก็จะซื้อจับจ่ายใช้สอยไปเรียบร้อยนะครับ ก็กิจกรรมศึกครบล้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดตำนานเขาลงไปเรียบร้อยนะครับ โอเค จบสักทีกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูการแต่งตัวกันเลยครับ ก็ต้องขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งโคโน่ดีดีแหละครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็จะใช้เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก่อน ไม่รู้นะคะว่ามันจะใส่โคโน่ได้หรือเปล่า ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็นไอ้นี่ตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมจะไปแต่งตัวให้ดูกันนะครับ ว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไง หน้าตาครบชุดก็จะประมาณนี้นะครับ ครบชุดเลยครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ้าวจิบน้ำชาหน่อย ตบมือนะครับ เต้นโชว์ก่อนกลับนะครับ โอเค บ๊ายบาย